คุณชอบโอเปร่า แต่เธอชอบฮ็อกกี้น้ำแข็ง เธอชอบออกไปเที่ยวข้างนอก แต่คุณชอบอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การให้เวลากับครอบครัว หรือการไปเที่ยวนอกบ้าน คุณสามารถทำให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่คุณชอบโดยที่เขารู้สึกสนุกไปพร้อมกับคุณด้วย นับจากนี้ไป คุณจะสามารถทำให้ใครก็ตามรู้สึกสนใจและเพลิดเพลินในสิ่งเดียวกันกับคุณได้
ทำไมชอบอ่านแต่นิตยสารอะ
ฉันว่ามันน่าสนใจดีนะ ฉันชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่น เกี่ยวกับดารา แถมนิตยสารนะยังสามารถดูดวงได้อีกนะ
แกฉันว่านวนิยายก็ดีนะ มันช่วยฝึกสมาธิทำให้เราจินตนาการไปตามเนื้อเรื่องที่เราอ่านสนุกดีนะแกลองอ่านไหม
ไม่อะแก ฉันไม่ค่อยชอบนวนิยายเลยอะตัวหนังสือก็เยอะ แถมรูปภาพประกอบก็ยังไม่มีอีก
แกไม่สนใจจริงๆหรอสนุกดีนะลองอ่านสักเรื่องก็ได้ไม่ดีค่อยว่ากัน
อ่ะลองดูก็ได้ เห็นว่าเป็นแกนะเนี่ย จี้
ฮะ
ฉันเอาหนังสือมาคืน
เป็นไงบ้าง
อ่านจบแล้วแกชอบมากๆเลยอ่ะอินมากๆเลยด้วย จะมาถามอยู่พอดีว่าแกมีอีกเล่มไหม
พวกแกฉันซื้อสับปะรดมากินสับปะรดกันเถอะเนี่ย
จีดาจีดากินสับปะรด
ไม่อะกูมีความรู้สึกว่าสับปะรดแม่งผิวแม่งไม่น่ากินเลยอะเหมือนมีตาอะไรแบบ เยอะแยะอะและอีกอย่างกินไปก็แสบลิ้นแล้วก็เจ็บคอด้วยเหมือนกินอะไรไม่อร่อยอะถ้ากินอะไรอย่างอื่นต่ออะ
มึงอย่าไปคิดมากดิมันมีสรรพคุณหลายอย่างนะมันช่วยย่อยอาหารมีกากใย ช่วยแก้ท้องอืดด้วยมึงกินดิมึงชอบเป็นท้องอืดบ่อยๆอ่ะ
ก็พอรู้แหละสรรพคุณพวกเนี้ยแต่คือแบบกินไปก็เหมือน กูไม่ชอบไงมึงเออ
เออมึงลองกินดิมึงจะได้ไม่ต้องมาทรมานท้องอืด
แล้วถ้ากูกิน อ๋อเอออันเนี้ยก็รู้แล้วกูกินกูจะได้แหละ
เดี๋ยวพวกฉันติวหนังสือให้
อืม
โอ้ยอันนี้น่าสนเนาะเออเออเออโอเค
ไหนไหม
เออรสชาติแม่ง ได้แบบหวานวะฉ่ำใช่
ช่
มึงอันนี้สวยปะวะ
เฮ้ยไม่
พวกเพื่อนเขาซื้อสับปะรดมาอีกแล้วกินสับปะรดกันเถอะ
เออเออ
อือหืออาจีดาเมื่อกี้สับปะรดเป็นแล้วเหรอ
เออว่ะกูลืมไอ้ยกูเลิกอคติมันไปแล้วแหละพอวันนั้นพวกมันเนี่ยชวนกูกินแล้ว แบบพอกูกินแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยกูเลยเลิกอคติมันไปแล้ว
อืมก็ดีอ่ะ
อืม ก็กินแล้วกัน
ถ้าคุณอยากกระตุ้นให้ผู้อื่นทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นการออกกำลังกาย คุณต้องตอกย้ำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นง่ายและไม่ได้ใช้เวลามากเลย แต่ถ้าคุณอยากกระตุ้นไม่ให้ผู้อื่นทำในบางสิ่ง คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาต้องทำนั้นมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก น่าเบื่อ และกินเวลานาน ถึงแม้จะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าคุณทำให้เขาตีความในแบบที่ต่างออกไปได้ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนทัศนคติของเขาไปได้อย่างสิ้นเชิง
แกทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังทำการบ้านภาษีอากรอยู่อ่ะมีอะไรเปล่า
ถ้าแกทำเสร็จแล้วอะทำให้เรามั่งดิ
เรื่องอะไรอะของเธอเธอก็ทำเองสิ
อ้าวแกจะไม่ทำให้เราจริงๆอะ
ของเราก็ยังทำไม่เสร็จเลยงั้นเอางี้เรามาทำพร้อมกันจะได้เสร็จพร้อมกัน
เยอะไหมเนี่ยอ่ะอ่ะทำก็ทำ
มา ทำเลย
โจ้เป็นอะไรทำหน้าบึ้งๆคิดไม่ออกเหรอ
แกพี่เขาไม่สนใจฉันเลยอ่ะ
เป็นเพราะแกอ้วนขึ้นหรือเปล่าถึงสนใจแกแบบเนี้ย
แกฉันอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าพี่เขาไปคุยอะไรกับแก
เออ เขาเคยพูดอยู่นะว่าแกมัวแต่กินกินกินจนไม่สนใจเขาเลยอะจนตอนเนี้ยแกอ้วนเป็นช้างน้ำอยู่แล้ว
ฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ
ออกกำลังกายไงแกไปเปล่า ตอนนี้เลยฉันพาไป
โอเคโอเคไปออกกำลังกายกัน แกตั้งแต่ฉันผอมลงอะอะไรอะไรก็ดีขึ้นความรักก็เช่นกัน
เออดีใจด้วยนะแก
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดและไม่ยอมบอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นฟัง เขาเป็นคนประเภทถามคำตอบคำ และบางครั้งก็ตอบด้วยเสียงงึมงำอยู่ในลำคอ ข่าวดีก็คือคุณสามารถทำให้เขาเปิดปากพูดคุยกับคุณด้วยกลวิธีต่างๆง่ายๆ ดังต่อไปนี้
ออยมัวแต่แต่งน้องแต่งหน้าอยู่นั่นแหละไม่รู้จะทำการบ้าน นี่ได้ข่าวว่าจะติดเล็บแล้วนี่
ไม่ใช่อันนั้นข่าวลือ
ฉันว่าเรื่องจริง
ไม่จริง
อ้าวไม่จริงนะ เอ๊ะแต่ฉันว่าวันนี้คิ้วเธอไม่เป๊ะเลยอะ
ใช่หรอจีดาคิ้วฉันไม่เป๊ะหรอ
อืมว่างั้นน่ะ
ฉันว่าฉันไปสักคิ้วดีไหม
ก็ดีนะแก
อุ้ยวันนี้คิ้วฉันไม่เป๊ะอ่ะ
อืม
ใช่
เฮ้ยจิดา เล็บแกสวยอะแกไปทำที่ไหนมาเนี่ย
อ๋อร้านป๊อปออนหน้ามอแกสวยจริงอะ
สวยเนาะออยเนาะสวยจริงสิ
สวยแพงไหมอะจีดา
ไม่แพงนะถ้าแบบเนี้ยแต่ว่าถ้ามีลายก็จะแบบแพงไปอีกนิดนึงอะ
อืมแล้วถ้าอย่างเล็บฉันกับออยล่ะ
แต่เขาว่านะอย่างเล็บพวกแกอะเขาว่านะต้องต่อเล็บอะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะดูนิ้วแกสั้นมากอะไม่งั้นแกต้องต่อเล็บมันจะเอ้ยนิ้วมันจะได้ดูยาว
จริงอะ
อือหือ
ว่างๆแกพาพวกฉันไปทำบ้างนะ
ได้สิวันนี้เลยไหมแก
โอเควันนี้เลย
ไปดิ
เออร์ซูล่าอยากให้เพื่อนของเธอที่ชื่อแพม เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟนเรื่องอะไร ขณะที่แพมกำลังรอฟังผลสอบหรือผลสัมภาษณ์งาน เธอจะอยู่ในภาวะที่มีแรงจูงใจสูงสุดในการมองหากำลังใจหรือเพื่อนคุย จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่เออร์ซูล่าจะชวนแพมคุย เพราะแพมจะเต็มใจเปิดอกคุยมากกว่าในช่วงเวลาปกติ
เป็นไรทำไมหน้าเศร้าจังอะ
เราเดินเขาบอกเลิกมา
ไม่เป็นไรไม่มีเขาก็อยู่ได้ ยังไงก็มีพี่อยู่ สู้ๆนะ
สรุปก็คือ ในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ เมื่อคุณได้ลงทุนทุ่มเทให้กับชีวิตของคนคนหนึ่ง คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วย แล้วความปรารถนาที่จะเปิดใจพูดคุยของเขาคนนั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
เออเครียดจังงานคิดไม่ออกเลย
จีดาทำอะไรอยู่อะน่าเครียดเชียว
งานกลุ่มเขาอะสิ ใกล้จะส่งแล้วด้วยอะยังคิดไม่ออกเลยเพื่อนก็ไม่มาช่วยเลยอะ
ไม่ต้องเครียดหรอกเดี๋ยวกูช่วยทำจนเสร็จแหละ
ขอบใจนะแพร
อืม
คุณรู้จักใครบางคนที่ชอบแบ่งแยกชนชั้นหรือดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นบ้างหรือเปล่า เทคนิคทางจิตวิทยาในบทนี้จะแนะนำให้คุณรู้จักวิธีการเปิดใจผู้อื่นให้กว้างขึ้น รวมทั้งทำให้พวกเขาคิดทบทวนความเชื่อที่ผิดเสียใหม่ แน่นอนว่าทำให้ผู้อื่นเลิกมีอคติสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งภายในชั่วข้ามคืนอาจเป็นไปได้ยาก แต่งานวิจัยจำนวนมากก็ชี้ให้เห็นว่าเทคนิคต่างๆ ในบทนี้ เป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของผู้อื่น เพื่อทำลายความมีอคติของพวกเขาเหล่านั้นให้สิ้นซากไป
เพื่อนของคุณที่ชื่อเอริก้าคิดว่าพวกแรงงานต่างด้าวทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก และคนพวกนั้นจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ คุณควรแนะนำให้เอริก้ารู้จักกับผู้อพยพบางคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เมื่อเอริก้าได้ทำความรู้จักกับคนคนนั้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่เธอไม่ชอบ เอริก้าก็จะเริ่มคิดทบทวนและค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวเอง ในที่สุด แน่นอนว่าการพบกันเพียงแค่ครั้งเดียวไม่อาจทำให้เอริก้าเลิกมีอคติได้ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการสลายของความมีอคติของเธอแบบค่อยเป็นค่อยไป
ของคุณคิดว่าคนบางเชื้อชาติหรือบางศาสนาเป็นคนไม่ดี คุณควรขอให้ใครสักคนที่ลูกของคุณให้ความเคารพและยกย่อง มาอธิบายให้เขาฟังว่า ทำไมสิ่งที่เขาคิดอยู่นั้นถึงไม่ถูกต้อง ไม่เพียงแต่คุณจะสามารถดึงเอาพลังแห่งข้อพิสูจน์ทางสังคมออกมาใช้เท่านั้น ทว่ายังรวมไปถึงอานุภาพแห่งความไม่สอดคล้องทางความคิดอีกด้วย เพราะลูกของคุณต้องหันกลับมาคิดทบทวนเสียใหม่ระหว่างคำพูดของคนที่เขาเคารพกับทัศนคติของตัวเขาเอง เป็นไปได้หรือที่คนที่เขาให้ความเคารพจะคิดผิด เขาต้องเลือกที่จะเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อลดความไม่สอดคล้องที่เกิดขึ้น ดังที่เราได้เห็นจากตัวอย่างของบิน ยิ่งเราภูมิใจในตัวเองมากเท่าใด เราก็มีแนวโน้มที่จะเลิกมีอคติได้ง่ายขึ้นเท่านั้น พูดง่ายๆคือ ถ้าเขารู้สึกดีกับตัวเอง เขาอาจจะเชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ได้ อารมณ์นับว่าเป็นเงาสะท้อนของความภูมิใจในตัวเอง เมื่อใดที่เราอารมณ์ดี เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง และชีวิตของเราขึ้นมาได้ชั่วคราว
ดังนั้น ก่อนที่คุณจะนำเทคนิคที่สองนี้ไปประยุกต์ใช้ จงทำให้ลูกชายของคุณอารมณ์ดีขึ้นเสียก่อน ซึ่งจะช่วยให้เขามีเชื้อเพลิงไว้สำหรับเผาผลาญความเชื่อผิดๆให้สิ้นซากไป วิธีที่ทำง่ายและเร็วที่สุดคือ การทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นกับบางสิ่งบางอย่าง ตัวอย่างเช่น การชวนลูกไปดูละครเวที ไปทานอาหารค่ำ หรือไปดูหนัง หรือคุณอาจสัญญาว่าจะอนุญาตให้เขาไปนอนค้างบ้านเพื่อนได้ หรืออนุญาตให้เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ ตามที่เขาเคยขอไว้ก็ได้
โจ้คิดว่าการใช้ชีวิตแบบสาวเสเพลของออยนั้นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ ออยไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่ใหญ่โต เพราะการแสดงออกเล็ก ๆ น้อย ๆ นั้น บางอย่างก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างเช่น การช่วยเพื่อนยกของ เขาไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้อื่นชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ แต่เขาควรทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพราะต้องการให้ผู้อื่นชอบเขามากขึ้น
คุณครูที่ทำหน้าที่ดูแลค่ายลูกเสือ ต้องการลดความตึงเครียดระหว่างเด็กผู้ชายที่มีพื้นเพต่างกัน คุณครูควรให้เด็กผู้ชายเหล่านี้ได้รวมกลุ่มกันเพื่อแข่งขันกับกลุ่มอื่น ๆ ในกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านต้นไม้ หรือการวิ่งแข่งสามขา ในขณะที่แต่ละคนเริ่มร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูของแต่ละกลุ่ม พวกเขาจะค่อย ๆ สร้างเสริมมิตรภาพที่ดีระหว่างกันขึ้นมา และเมื่อตั้งคำถามว่าสิ่งที่พวกเขาเคยคิดเกี่ยวกับอีกฝ่ายมาโดยตลอดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่